อันนี้ลำกฐินนะครับลำกฐินลำฉลองกฐิน เอาน้องไอ้ก็ฟ้อนไปฟ้อนอ้อมยายไปด้วย <laughs> เริ่มจะหายายแล้ว เอ๊บเอ๊บ
โอ้สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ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  <laughs>
โอ้ยมันเป็นอาณาจักรมวนตัวอยู่นี่
หน้าหนา <laughs>
มองมวนอยู่นี่ตัวนี่ ขี่รถไก่มา
กำลังลำอยู่นะครับพอดีแม่แม่มา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาถึงก็ลำคู่ธิดาลาวเลยครับมาถึงก็ลำลำเกี้ยวธิดาลาวเลย <laughs> อ่าน มาถึงก็ลำเกี้ยวเลยลำเกี้ยวกับธิดาลาวเลยครับเฮิบเฮิบ <laughs> เฮิบเฮิบ <laughs> เอาธิดาลาวก็ลำเกี้ยวยายมาฝั่งนี้ <laughs> ท่าฟ้อนยุคใหม่นะครับเฮิบเฮิบเฮิบ อันนี้เต้ยสวรรค์ อันนี้เต้ยสวรรค์ไม่ใช่เต้ยทองพูน <laughs>
เออไม่มาฟ้อนด้วยกันเหรอคะ
ไปฟ้อนด้วยกันสิคะ <laughs>
ได้เอว
เอาเอาเต้ยเต้ยตัวเนี้ยโอ้ ฮึบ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  <laughs> เอา มาแล้ว <laughs> ไป ยาวไปยาวไป เอา เต้ยสวรรค์นะครับเต้ยสวรรค์อันนี้เต้ยสวรรค์ เต้ยสวรรค์กับสองสาวสวรรค์เขต <laughs> มันยังอีกวะเนี่ยโอ้ยเนาะ เราไป <laughs> ไอ้หยากเอื่อย <laughs> อ้วนอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำก่อน
พี่ไอ้นะครับพี่ไอ้กับ เอ่อกับอะไรนะกับ
วันนี้ก็สิบ่ได้อาบน้ำดอก
พี่ไอ้กับเอาอาบทำไมไม่อาบ เส้นเหรอ
น้ำมันดำ
โอ้น้ำมันดำ <laughs> อันนี้พี่พี่ไอกับน้องหลอยพี่ไอกับน้องหลอย <laughs> อีหลอยสองร้อย <laughs>
สิเป็นสิเป็นอีทอง
อีทองบ่
อีทองขาพอ
เอามาอีกแล้วอีทองก็มาอีกแล้ว
เอากล้องเขาหน่อยเนาะ
<laughs> ระวังชนสิพี่นั่นน่ะ เอาบรรยากาศนะครับลำเซิงที่นอนนา มหาสารคาม
จุ่ม
นั่น นำทีมงานโดยอีหลอยสองร้อย
พ่อโกน
<laughs> ก็ฉายาใหม่
สายาพังเถา
อีหลอยสองร้อย
พังเถา
ใช่
ความเท่าเหรอ
แม่น
อันนี้จะเป็นโจร
หนูเห็น
วันนี้จะเป็นโจร
ข้าพเจ้ามีนามอยู่แล้วว่า โจรมหาโจรเจ็ดร้อยห้าสิบ
เนี่ยหลายก็หาร้อยสมัยเก่าแล้ว
คันปล้นอีกเทื่อนึงยังพอแปดร้อย
<laughs>
ผู้ใหญ่สมัยบ่มาบ่
คืนนี้คืนนี้เจอกันนะครับคืนนี้
พิธีกร
แต่หาเบิ่งครับ
เจอกัน
เออ
<laughs>